วันนี้จะพาไปชมเบื้องหลังของกองถ่ายหัวใจปลาดาวของ bonnadol จ้า เป็นธรรมเนียมจ้ะในเมื่อเพลงใหม่น้องบอลออกมาก็ต้องมีเบื้องหลังของ lekdavika จ้านี่เป็นเบื้องหลังจริง ๆ เลยนะอะไปดูความหล่อของน้องก่อนอุ้ยบอลมันหล่อจริงเลยเว้ยเจ้าพระคุณดุนช่องนี่เป็นการ blocking นะกำลัง blocking ฉากนี้คุ้นๆแน่นอนนี่ฉากนี้ไง มีใน MV ด้วยอ่ะนี่กำลังบีบเลยเสื้อดำหล่อมาก I love อันนี้จ้าและนางเอกของเราจ้าพี่แมทสวยมาก และนี่จ้าแม่นาเดียกำลังแต่งหน้าให้เลยจ้า อ่ะแม่นาเดียครับเพลงนี้กี่ร้อยล้านวิว
ก็ต้องเกิน20 ล้านอยู่แล้ว
เออ มั่นใจ
ใช่ค่ะ
เอาไปทั้ง300 ล้านวิว
โอเค
อ่ะให้นางบอลฝากอะไรกับแฟนๆหน่อยจ้า ผมก็ขอฝาก MV หัวใจปลาดาวด้วยนะครับ เพลงนี้ผมตั้งใจทำมากๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ มาเต้นโชว์กันนะครับ แท็กมากันนะครับ ผมรอดูทุกคนนะครับ ขอบคุณน้องบอลนะจ๊ะที่มาให้สัมภาษณ์พูดคุยกันนะจ๊ะและนี่จ้าพี่ก๊อฟ Fucking Hero จ้าถ่าย green screen นะจ๊ะสุดท้ายก็ขอฝาก MV หัวใจปลาดาวไว้ด้วยนะจ๊ะรับชมได้เลยจ้า